มาเบิ่งทุกคนแม่ป้าได้เห็ดปวกเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย สิมาเฮ็ดเห็ดห่อส้มเห็ดปวกเด้อทุกคน นี่ ยามนี้ก็ยังมีเห็ดปวกพี่น้องมาเบิ่งนำกันอีป้าได้เห็ดปวก อีป้าสิมาเฮ็ดห่อส้มเห็ดปวกอีกแล้ว สบายดีทุกคนมาเบิ่งแม่ป้าสิเฮ็ดห่อส้มเห็ดปวกเด้อทุกคนนี่ คืออยากกินห่อส้มเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกก็เฮ็ดห่อส้มได้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ฮัมมึงย่างไปเบิ่งดูว่ามันเห็นบนหูบนหางแม่บ่ย่างมาเบิ่งให้แม่เลย เห็นบนหูบนหางบ่ มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้แม่ป้าเฮ็ดห่อส้มเห็ดปวกเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดห่อส้มเห็ดปวกพี่น้อง มาพี่น้องมาพบมาพ้อกันก็อยู่ไร่อยู่นาเด้อทุกคนแม่ป้าก็อยู่เถียงนาพี่น้อง ในยามแลงๆเด้อพี่น้องมาพ้อกันในยามแลงๆเด้อทุกคน วันนี้แม่ป้าสิเฮ็ดห่อส้มเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกก็เห็ดส้มก็ได้เด้อพี่น้อง นี่แม่ป้าก็สิเฮ็ดแบบบานๆเด้อพี่น้อง เห็ดห่อส้มเห็ดปวก ไปกินพี่น้องเอ้ย มาเด้อทุกคนมากินส้มเห็ดปวก แม่ป้าก็สิห่อไปพี่ๆแหละเออใบตองกะขาดเลยบ่ได้ทั้ง บ่มีอย่างกะติวเนาะ เอาเลยมาห่อแบบนี้ ขาดใบตองกะ พี่น้อง ป้าสิมากิ้งเอาไปสิอ่ะ แม่ป้าสิมาใส่อัน ตอกเด้อพี่น้อง สิบ่ได้ใส่ยางมัดสิใส่ตอกมัดอ้าวนี่ อืม นี่พี่น้องตอกมัดอ่ะ ชีวิตบ้านนาพี่น้องเอ้ยกินแต่อาหารบ้านๆ เด้พี่น้องพี่ป้าก็สิห่อแบบนี้ มาเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิได้จักห่อนี่ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เห็ดปวกเขาดอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปลาสิมาห่อประมาณนี้ ใบตองก็อยากเหลืองแล้วเพราะว่าเราเอามาห่อข้าวต้มเนาะพี่น้อง เหลือจากห่อข้าวต้มแม่ป้าก็เลยมาเฮ็ดห่อส้มอันนี้แหละ ห่อส้ม เห็ดปวกพี่น้อง อืม ห่อกินแบบบ้านๆพี่น้อง ได้สองห่อแล้ว มาเบิ่งเนาะพี่น้องมันสิได้จักห่อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มะเขือดิบเบิดพี่น้อง ตั้งแต่ตอนแม่ป้าอันห่อหน่อไม้เบิดแล้ว ห่อหน่อไม้แล้วก็มาห่ออันหน่อไม้ส้ม อันนี้นี่แหละ ห่อเห็ดปวกนี่แหละทุกคน พี่น้อง ตองกับสีเหลืองๆยามันเหลืองกะ ว่าตองเขาเรืออันนั้นเนาะเรืออันห่อข้าวต้มพี่น้อง ว่าพื้นใบตองนี่ก็เป็นราคาเด้อทุกคน ป้ากะ แต่เก่าก็มีสวนเองเดี๋ยวนี้มันก็ เบิดแล้ว กำลังเบาแม็กเรากำลังเริ่มปลูกใหม่ ไปเอาน้ำเขา ในดองพี่น้องไปตองนี่ค่ะ เอ้ยสาวพรนั่นล่ะ แต่บ่ฮู้ว่าอีลุงเอาลงให้ทุกคนเบิ่งอยู่บ่ตอนแม่ป้าไปเอาไปตอกเนาะพี่น้อง ป้าก็ห่อแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง อืม ห่อก็ ใหญ่แน่น้อยนึงพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวกทุกคนเลย มาเบิ่งทุกคน แต่ประมาณห้าหกมกนี่แหละพี่น้อง
ตัวไผ่ ตัวไผ่ดิ มามาอันนี้
มาพี่น้องคลิปนี้ มาพี่น้องคลิปนี้แม่ป้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ป้าเด้อทุกคน นี่ได้ประมาณห้ามกทุกคน